เดี๋ยวครับพี่ดุมเล่นของอยู่ ลุ้นอะไรครับ
ลุ้น ทูต
<laughs> ลุ้นของขวัญนั่นดูด
ว่าเป็นอะไร
ใช่ อ๋อ
ว่าเป็นอะไรไหม
สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับเอมนาวินจูจีนครับกับเซาะกราวออนทัวร์ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ประเทศอิหร่านนะครับก็ตอนนี้เราจะไปกินอาหารที่ว่าถูกที่สุดในประเทศอิหร่านนะครับหลังจากทริปที่แล้วเนี่ยเราไปที่อุซเบย์มาอุซเบย์เราไปกินอาหารที่แพงที่สุดกันมาแล้วใช่ไหมครับพี่ดุม แล้วเป็นไงครับรสชาติอาหารที่แพงที่สุด
มาไม่แดกเลย
ครับก็ไปกินนะครับอาหารที่แพงที่สุดที่อุซเบย์มาแล้ววันนี้ที่อิหร่านก็เป็นอาหารมื้อที่ถูกที่สุดแต่จริงๆแล้วที่เราไปกินเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปกินทุกคนเนี่ยรอที่ไปหา Wi-Fi ฟรีเล่นนะครับเพราะว่าทุกคนคิดถึงลูกเมียกันมากนะครับ บางคนก็มีลูกแล้วอย่างพี่ทุมอย่างเงี้ยก็ คิด <laughs> ถึงลูกนะครับ อย่างผมก็
เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไป ที่สถานทูตไทยประจำประเทศอิหร่านนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆมานะครับว่า แต่อันนี้เงียบๆไปเลยครับอย่าบอกให้พี่ต่ายรู้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นายเนวินบอกว่ามาที่อิหร่านแล้วได้ภรรยาใหม่อีกหนึ่งคน นะผม
พาไปดูเมียใหม่
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกฎของที่นี่หรือเปล่าว่าสามารถมีได้อะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมพาไปแนะนำภรรยาใหม่ของนายดีกว่า ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาถึงตัวของ ภรรยาใหม่ของนายแล้วนะครับผมยังไม่แน่ใจเลยว่า น่าจะเป็นชาวมุสลิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะดูจากการแต่งกายแล้วแต่ว่าเทปนี้อย่าไปออกนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายรู้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง สลามอะลัยกุม
สลาม
อ้าว สรุปว่า
สลาม
<laughs> เป็นพี่ต่ายนะครับคือว่า
พี่เนวินรสนิยมเหมือนเดิม
อ๋อแล้วนิยมเหมือนเดิมครับแต่ว่าคือ ทำไมต้องแต่งกายอย่างนี้ครับพี่ต่าย
มันเป็น กฎหมายนะคะเป็นกฎหมายทางรัฐอิสลามที่เรา มาอยู่ในประเทศเขาก็ต้องโพกผ้านะคะแล้วก็สวมชุดกอมเท้าชุดแขนยาวคือจะเห็นได้แค่ใบหน้ากับมือเท่านั้นนะคะค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนกันเอ่ย
ไป สถานทูตไทยค่ะเพราะว่าท่านทูตจะกรุณาเลี้ยงอาหารกลางวันพวกเรา
นั่นไงครับก็หลังอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าที่อุซเบย์เนี่ยเราไปกินอาหารที่แพงที่สุดในประเทศอุซเบย์นะครับวันนี้เราไปกินอาหารที่ถูกที่สุดในอิหร่านครับเพราะว่าฟรีครับท่านทูตเลี้ยง คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ทุกคนไปจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากกินอาหารไทยอย่างเดียวอยากไปเล่น Wi-Fi ฟรีเร็วๆที่
ใช่ค่ะที่นี่ Wi-Fi
ช้ามาก
ช้ามากค่ะ
ครับผม
ทำให้ส่งข่าวส่งอะไรได้ช้า
ครับ
ตะโกนออกไปดังๆว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สเต็ปทั้งแสบทั้งเผ็ดโอแชมป์โซกราวสกา ไม่เคยกลัวใครหน้าไหนถ้าคิดว่าแน่ก็เข้ามา ประกาศให้มันรู้ว่าข้าคือสกาซอกลาว
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานแล้วนะครับ ก็นั่นก็คือสถานทูตไทยประจำประเทศอิหร่านนั่นเองนะครับ
ตะโกนออกไปดังๆว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สเต็ปทั้งแสบทั้งเผ็ดโอแชมป์โซกราวสกาไม่เคย
ก็ ก่อนอื่นก็ขอต้อนรับคณะ นะฮะทีมฟุตบอลยูไนเต็ดที่มา แข่งจัดการแข่งขันที่นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกใช่ไหมของทีมนะ
ครับผม ครับผม
ก็มีความยินดีนะฮะเพราะว่า ได้แข่งกับทีม สโมสรเอสเกลของอิหร่านนี่ก็ ถือว่าเป็นทีมชั้นนำ นะของอิหร่านก็ หวังว่า เราจะมีข่าวดีได้ชัยชนะกลับไปบ้านเรา ถ้ามีความร่วมมือในการ ระหว่างสโมสรหรือมีการจัดการแข่งขันระหว่างประเทศบ่อยๆเนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ ในการส่งเสริมเรื่องของกีฬาฟุตบอล ระหว่างสองประเทศเป็นอย่างดีนะครับ
ก็เลยพามาดูว่าวันนี้ มีอะไรบ้างที่ท่านทูตทำไว้ให้เราทานนะครับ ก็ นี่ครับทีเด็ดมีข้าวเหนียวด้วย นะครับน้ำพริกน้ำปลาน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแจ่ว นี่แล้วก็ผักเครื่องเคียงครับ มีเยอะเลยแล้วก็มาดูตรงนี้มีแต่กับข้าวน่ากินสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล มันรู้สึกเป็นไก่ทอดทั้งหมดไปแล้วขายดีสุดแล้วครับไก่ทอดขายดีมาก เป็นวิญญาณแล้วมันขายดีจัง ไข่เจียวครับ ลาบไก่ เนื้อน้ำตก มัสมั่นเอ้ยเมื่อกี้ผมไม่ได้ทานเดี๋ยวผมขอดูก่อน มัสมั่นเนื้อ ครับแล้วก็ ต้มยำไก่ใส่เห็ดนะครับก็ กับข้าวหน้าตาน่าทาน ดูครับสภาพ คนครับ ใช่ครับ ครับก็หลังจากที่เรากินกันอิ่มแล้วนะครับกิจกรรมตอนนี้ของทุกคนก็คือการเล่นโทรศัพท์นะครับเพราะว่าที่นี่มี Wi-Fi นะครับไม่รู้ว่ากลับไปโรงแรมแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหา Wi-Fi ได้ยากมากนะครับก็ เดี๋ยวมาถาม พี่ใหญ่ของเราก่อนว่าวันนี้อาหารเป็นไงบ้างและซัดข้าวเหนียวไปเยอะมากน้อยแค่ไหน ครับพี่ปานครับ
ครับ
ทักทายแฟนบอลหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับแฟนบอลบุรีรัมย์ครับ
เป็นไงอาหารวันนี้
ถูกไหมถูกไหมถูกไหมฮะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยอร่อยโดยเฉพาะลาบ
มีอะไรบ้างลาบใช่ไหม
ลาบสปาเกตตี้
กินอะไรบ้างเมื่อกี้พี่กินอะไรบ้าง
กินข้าวกับไก่กับไข่เจียว
ข้าวสวย
ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวประมาณกระติบน้อยครับ <laughs> กระติบน้อย
กินข้าวไก่นะแต่ไม่ได้กินลาบ
ใช่กินข้าวกับไก่ ไม่ได้กินลาบ
แต่ลาบอร่อย
ลาบอร่อย
เอ้า ไม่ได้กินลาบนะครับแต่ลาบอร่อย
<laughs> หรือจะให้กินเป็ดวะเป็ด
เป็ดไต้หวัน โอเคครับผ่านไปผ่านเดี๋ยวมันมีคนลุกหนีครับนั่งก่อนครับ น้องเต้ยของเรา
ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ครับ
วันนี้
วันนี้ร้อนครับ
อาหารอากาศร้อนไหม
ครับ ร้อนครับ
อากาศร้อนครับ
ครับ
เอ้าครับถามเรื่องอาหาร
อาหารอร่อยครับ
หาอร่อย
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินไก่กินลาบ สองจาน
แต่ว่าต้มยำกุ้งอร่อย
ครับ อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย
ต้มยำไก่อร่อยแต่กินลาบกับกินไก่ทอด
อร่อย ครับผม ครับ อุ๊ย ไฟดูด
โอเคนะ
ครับ โอเคครับ
ครับผม เดี๋ยวต่อไปครับ สุดท้ายแล้วครับเพราะเดี๋ยวจะเรียกประชุมแล้วเป็นไงบ้างอาหารวันนี้
อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ เหมือนที่ไทยเลยครับ ความรู้สึกเหมือนกันเลยครับ รสชาติเหมือนกันหมดเลย
คือตอนนี้ต้องบอกว่าอร่อยแล้วเพราะตอนมาถึงนี่หิวกันมาก <laughs> นะครับก็เดี๋ยวผมขอปิดท้ายรายการไว้ตอนนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเรียกประชุมแล้วเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับวันนี้พวกเราก็ผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานนะครับที่จัดการต้อนรับแล้วก็เลี้ยงอาหารไทยมื้อนี้ของเรานะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตะโกนออกไปดังๆว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สเต็ปทั้งแสบทั้งเผ็ดโอแชมป์โซกราวสกาไม่เคยกลัวใครนั้น